สวัสดีครับ อยู่กับผมม้งนะครับ วันนี้ผมก็ พาทุกคนมาหารถด่วนกันนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะ ลองหาดูว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ ข้างบนนี่มีน้ำนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า โอ้ย ไปทางลุ่มแล้วเฮ้ย ได้แล้วครับทุกคน นี่มีตัวนะ แต่ว่าไม่อ้วนนะครับ มันยังเล็กอยู่นะครับช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา รถด่วนเจ้าพวกนี้แหละ ไปตกปลาพวนกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะตักบ้องไม้ไผ่มาใส่นะ นี่นะครับ บ้องไม้ไผ่ที่เราจะใส่นะ ถ้าเราใส่ในนี้ก็จะเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ นี่นะครับถุงมือ ผมค่อนข้างเป็นคนขี้กลัวนะ ก็ต้องใช้ถุงมือเพื่อหยิบตัวนะครับ สำหรับคนขี้กลัวนะครับขี้กลัว รถด่วนนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ตัวก็ยังไม่อ้วนนะ ประมาณนี้นะครับขาวๆหน่อยนะใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ในบ้องไม้ไผ่นี่นะ โอเค เอามันลงไปข้างล่างหมดแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ผมบากเอาไว้นะครับ มันยังไม่อ้วนนะ เดี๋ยวใส่ถุงมือดีๆก่อนนะทุกคน เอาทีละตัวสองตัวนะครับ ตัวเล็กอยู่นะ ถ้าเวลาเราไปตก ตาเบ็ดเราไม่ใหญ่ก็ น่าจะพอดีอยู่ พอดีกับตาเบ็ดเราแหละ นี่เลยนะครับ ว้าวตก หายไปแล้วนะตกไปไหนไม่รู้นะ ตัวยังไม่อ้วนนะเดี๋ยวเรา จะหา ดูว่ามันจะมีตัวอ้วนหรือเปล่า โอ้โห บ้องข้างบนนี้ก็มีนะ อ้าว มีไม่เยอะนะครับ อีกส่วนหนึ่งนี่ลงไปข้างล่างหมดละ เดี๋ยวเราต้องด้านล่างนี้ด้วยนะ มันเจาะรูด้านล่างด้วยนะ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมว่าผมจะมาถ่ายคลิปหารถด่วนนะ แต่ว่าพอดีว่า ผมมาหาแล้วมีนะครับ มีผมก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดึงข้างล่างมาด้วยนะครับ มันลงไปข้างล่างแล้ว ว้าว อย่านะเว้ย มาข้างบนนี้ โอเค อันตรายนะ โอเค ดู ลองดู ลองบาดข้างล่างนี้ดูว่ามีหรือเปล่านะครับ โอ้ มีเยอะเลย ข้างล่างนี้รู้สึกก็ไม่อ้วนนะ ดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็มี มีเยอะนะ แอะ มันจะไหลลงเรื่อยๆ สักครู่ โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็ถือว่าเรื่อยๆ เปื่อยแหละ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะไปบาสักตัวท่อนหนึ่งนะครับ สักท่อนหนึ่งผมก็จะกลับแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปลำบากนะคลิปนี้ เพราะว่ามันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ไมค์ผมก็ไม่ได้เอามานะครับ มันยุ่งยากนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ